ใบโหระพาค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ฮะก็สิมาผัดหน่อไม้ใส่โหระพา ใส่หมูสับค่ะ ใส่น้ำมันก่อนค่ะ น้ำมัน ใส่ลงไปก่อน น้ำมันดอกทานตะวัน ก็ หมูสับกับ ล้างมาแล้วค่ะ ผัดหมูสับก่อนเนาะค่ะเนาะ ผัดหมูสับก่อนค่ะ ใส่ ผัดหมูสับให้สุกนะคะเนาะ หมูสับก็สุกแน่แล้วค่ะ อันนี้บักพริก พริกกับกระเทียมค่ะ ปั่นเอาเนาะค่ะเนาะ พริกกระเทียม ลงไปผัดค่ะ ผัดให้หอม อันนี้หน่อไม้ต้มไว้แล้วค่ะ ต้มไว้แล้วค่ะ น้ำหนึ่งแล้ว ใส่ลงไปเลยเนาะค่ะเนาะ ปรุงรสเลยค่ะ ใส่รสดีค่ะ ชูรสค่ะ ซอสฝาเขียว ก็สิเติมน้ำเนาะจ้ะเนาะ เติมน้ำแน่จักหน่อย ก็สิใส่น้ำมันหอยอีกค่ะ ต้มจึก รอให้เดือดแป๊บหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เดือดแล้วค่ะ ใส่ใบโหระพาลงไปเลยจ้า ใส่ใบโหระพาค่ะ โหระพา ลงไป เสร็จแล้วค่ะ ผัดหน่อไม้หมูสับใส่ใบโหระพาเสร็จแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วค่ะ